สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำไก่ใต้น้ำนะคะ นี่ค่ะ เครื่องที่เราจะใส่ก็มี อ่า เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเทียม มีหอมแดง มีพริกแห้ง แล้วก็มี ข่า แล้วก็มีขิง แล้วก็มี ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราก็ ล้างไก่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเครื่องเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราจะไม่หั่นนะคะ ไก่เราจะใส่เป็นตัวเลยค่ะ จะทำเป็นตัวเลย เอาเครื่องลงเลยค่ะ เครื่องที่เราโขลกเรียบร้อยนี่แหละค่ะ ในเครื่องเราก็จะใส่มีเกลือแล้วนะคะ มีเกลือ มีน้ำปลา มีผงนัว นิดหน่อยนะคะ ขอ ใช้มือนะคะ ใช้มือ เราจะมา เอาเครื่อง ทาลงลงมือตัวไก่นะคะ ให้มันแบบ ซึมเข้าไปนะคะ มันจะได้อร่อยนะคะ เวลาเรา เราก็จะยัดตูดด้วยค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ จะอร่อย อบเป็นตัวเลยค่ะ อบไม่ใช่ค่ะ ทำเป็นตัวเลย ไม่ใช่อบนะคะ ใส่ใต้น้ำ เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่า ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ พอเราทำเสร็จเราก็ต้องใส่ ยัดเข้าไปตูดเลยค่ะ เอาเครื่องที่เราตำนี่ยัดเข้าไปในตูดนี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ขอเวลา ยัดสักครู่นะคะ ใส่หม้อนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เอาหม้อมาตั้งไว้ข้างบนค่ะ ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะให้ไอน้ำมันลงไป ข้างล่างนะคะ ทำให้ไก่สุกนะคะ เราจะจะไม่ให้น้ำข้างในเนี้ยเดือดนะคะ แค่มันอุ่นๆขึ้นมาแล้วเราก็จะเปลี่ยน แค่มันอุ่นๆขึ้นมาเราก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทุกครั้งนะคะ เราต้องดู แล้วก็ต้องดูตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไหม้นะคะ มันก็จะไม่สุกค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนสุกเลยค่ะ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ ไก่ใต้น้ำค่ะวันนี้นะคะ มาดูค่ะ ซูมเข้าไปดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ น่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวยกลงสักครู่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ มาค่ะ มาทานกัน